สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมพบกับช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 28 เดือน 11 กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับวันนี้ก็มีสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะครับ ช่วงเวลา 18:37 ถึง 19:37 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม ครับสภาพอากาศฝนตกหนักมากในเขตจับระดับต่ำนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยครับ ครับสภาพอากาศฝนตกหนักมากในเขตจับระดับสูงนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย